มีใครขอเพลงอะไรนะฮะลืมหมดแล้ว บอกว่าเมลอนจ่ายมาก่อน แม่แดงโชว์พอดี ขอบคุณครับ อะไรนะ คือเธอใช่ไหมได้ อะไรนะฮะ อะไรนะลืมขอเพลงได้ครับลืมหมดแล้วจะคุยกับใครมั่ง
เอาดิ เหลือเพลงเหลือสองเพลง
ต้องอะไรไปให้แม่ทำไมต้องเอามือปิดปากแล้วพูดด้วย จำใจชั่ว ร้องเพลงเพื่อพี่คุยกับใครดีเนี่ย ร้องให้พี่ ร้องเพลงเพื่อพี่ ไม่มีแต่ร้องเพลงเพื่อเธอ ลืมไปแล้วเนี่ย ร้องไงนะ จำได้ไหม บ้านน้องชอบดูทีวีช่องไหน บอกเธอผ่านไลน์พี่จะไปประกวดร้องเพลง เชียร์หน่อยนะ สัญญาจะร้องให้ เก่ง เวทีเขาสร้างนักเลงส่วนพี่จะสร้างความฝัน ขอบคุณครับ ของแม่ป้อมด้วยเหรอฮะน้องโบให้ไปก่อน จำใจชั่ว คือเธอใช่ไหม ขอให้แม่ป้อมก่อนนะฮะคนบุคคลท่านนี้ จะขอเพลงซ้ำๆซากๆอีกกี่ปีเชียว เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย วันนี้เจ้าตัวไม่ได้มาใช่ไหม แค่นี้ทั้งนั้น พอกันนิกาอยู่ไหนอยู่แพร่ กันนิกาอยู่แพร่ กันนิกาอยู่ไหน หัวใจที่คร่ำครวญหา ทุกที่ที่เราเคยใกล้ชิด มองนิดนิดยังสะกิดน้ำตา พอครับ ฮะหน้าร้อนใส่เสื้อหนังเราอยู่ไทยแต่เราใช้เหมือนแบบเราอยู่ยุโรปนะ จำใจชั่วคือเธอใช่ไหมนี่เป็นประโยคบอกเล่าเลยนะ จำใจชั่ว ผู้ยีใช่ไหมใช่ใช่คนละท่อนกันขอบคุณมากครับ แผ่นเท่าไหร่ครับจะซื้อต่อ ให้ฟรีขอด้วยอ่ะดีนะไม่ซับเยอะไม่งั้นแป้งออกหมด ผู้หญิงขายตัวนั้นใครว่าชั่วเสมอ อาจจะเผลอพลาดไป ขอบคุณลูกคู่ด้วยฮิวฮิวฮิวมันอยู่ บางคนที่ทำเพราะจำใจ ไม่เคย จะได้ตั้งใจแล้วขอบคุณครับคือเธอใช่ไหม ร้องไงนะแม่คือเธอใช่ไหมอะ ร้องไงนะ ร้องไม่ได้ไม่ต้องร้องให้ทิชชู่อีกแล้ว อ๋อให้มาเรานึกว่ามีน้ำใจ อยากเก็บไว้คนเดียว คือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหมคือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม จบพอดีเลย เดี๋ยวติดไว้งานหน้า ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับน้องแดงขอเพลงวอนรักฟังเพลงมอนร้องไห้ โอ้ใจ เหมือนมันจะขาดร่วงหล่น ธรณีการแสงแสลงในหัวใจตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว ขอบคุณครับ ครับ ตอนไว้ไปให้แม่ มานี่ด้วยหน้าเวทีด้วยครับใครขอต้องอยู่หน้าเวทีนะครับเป็นกฎเหล็ก เชิญเลยฮะเพราะว่าแต่งตัวเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะ ฮะไม่อ่านไลน์ ขอบคุณครับขอบคุณอะไรด้วยนะครับจากทีมชลบุรีถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน วันศุกร์สีเขียวนะครับนะฮะ ขอบคุณนะ โอเค โอเคไหมแม่ครบไหม 1 2 3ยิ้มครับ โอเคสวยทุกคนโดยเฉพาะน้องแดงของเรา เพราะว่าเลดสะท้อนจากไฟสุด วันนี้นอนไม่หลับก็คือนอนเถอะแม่ นะ ตอนไว้ไปให้แม่ตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้ได้แน่น้ำลายไหลด้วยอย่าว่ารังแกรังแกนะแม่หนู แม่เราคนจนขาดคนเลี้ยงดูฉันเองขาดกู้ถึงอยากอยู่ใกล้ สา ทำน้ำลายด้วย ใช่เห็นเธอเป็นกาไก่เพราะความอยากได้น้ำลายไหลรินนะตอนนี้นะโอเคชอบ ขออะไรจ๊ะ พาดมนต์คนดี เธอมีมนต์ใดถึงมาใจ ของพี่ ยืนงงทันทีดังถูกผีเข้าสิงกายก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหมหัวใจก็คล้ายโดนสะกด ให้มันหยุดเต้น แม่มือสั่นทำไมขอบคุณครับ หมดเวลาแล้วนะหมดเวลาแล้วนะ เจ้าภาพขอสักเพลง แม่ดอกบัวแดงได้